สวัสดีครับมาพบกับผมช่องและเพจสวนหนุ่มเมืองพรหมนะครับวันนี้ก็มาเจอกันของเช้า ของวันเสาร์ที่ 9 ตุลา 2564 นะครับวันนี้ก็ จะมา ดู ว่านะครับไอ้ที่เราเพาะเลี้ยงไข่น้ำหรือไข่ผำนะครับ ผ่านมา 1 อาทิตย์นะครับ เขาจะเป็นยังไงดูนะครับการเจริญเติบโตของเขาจะเป็นยังไงครับมาดูกันเลยครับผม นี่นะครับ ก็ การเจริญเติบโตของเขาก็ ถือว่าไป กำลังไปเรื่อยๆนะครับ
บาบา
นี่นะครับ มาดูอีกบ่อหนึ่งนะครับ นี่มันตัวช่วยหรือตัวกวนเนี่ย ไปขึ้นมาขึ้นไปรอมันลดไป ตัวเล็กไป นี่นะครับ ก็กำลังขยายนะครับกำลังขยายไปนะครับ
ได้เลย
นี่ แขกไม่ได้รับเชิญนะครับตัวนี้
ปลา
ปลาไม่มีหรอกครับ ตุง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 มานวดครับนักมวยนะครับ นักมวยนะครับกำลังไปได้สวยนะครับกำลังขยายไปนะครับ ก็1 อาทิตย์ผ่านไปถือว่า แต่ละบ่อก็กำลังเจริญเติบโตไปนะครับผม เดี๋ยวมาดูอีก 2 อาทิตย์ผ่านไปเขาจะเป็นยังไงนะครับผม โอเคครับผม ก็ พยายาม จะลงให้เต็มนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมช่องและเพจสวนหนุ่มเมืองพรหมนะครับเป็น เกษตร ผสมผสานนะครับ เดี๋ยวจะหากล้วยหาไผ่ มาลงนะครับข้างรั้วลงไป แล้วก็จะ พยายามจะทำให้หลากหลายนะครับผม อยากกินอะไรเราก็ปลูกเองนะครับเลี้ยงเองนะครับผมวันนี้ก็มีเอาหอยมาลงแล้วนะครับใน บ่อก็มีหอยแล้ว ขอบคุณครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมขอบ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ